อ่าตอนนี้แล้วที่โรงเรียนเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ ก็ขอเข้าบรรยากาศของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่สามช่องด้วยกันนะครับ ก็คือของ Facebook ช่วยเข้าไปดูหน่อย Facebook ของยานากาวะ นะครับแล้วก็ YouTube ของยานากาวะ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็น TikTok นะอีกช่องทางหนึ่ง ส่วน Zoom นี้แล้วก็มีการพบปะพูดจาคุยกันนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ปกครองที่ดูทาง TikTok แล้วก็ Facebook เนี่ยได้มีโอกาสได้ฟังเสียงลูกๆด้วยนะครับ อ่าโอเคผู้ปกครองเข้ามาแล้วหลายท่านใช่ไหมครับ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตที่จะแนะนำ แนะนำนะครับทีมงานที่มาพูดคุยกันในวันนี้ นะครับก็คือ ก็มีทีมงานคุณครูนะครับหลากหลายท่านที่เข้ามาในวันนี้แล้วและก็ผู้ปกครองที่เข้ามาแล้วด้วยนะครับ ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับคุณครู คุณครูวนิดาสายทองอินครับนี่คุณครูอ้อครับปรบมือต้อนรับครูอ้อหน่อยค่ะ ครับ อ่าต่อไปครับคุณครูอีกคุณครูคุณครูแป้งค่ะคุณครูแป้งนี่สอนวิชาสังคม ศึกษานะครับอ่าบ้านอยู่แถวแถวกำแพงเซา ครับ นอกจากนั้นแล้วก็คุณครูธีระธาดาลุ่งสุวรรณนะครับอ่าคุณครูซาว ยังอยู่ไหมครับคุณครูซาวอยู่ใช่ไหมครับ อ่าตบมือให้ครูซาวหน่อยนะครับหน้าตามองไม่เห็นนะฮะ อ่านอกจากนั้นมีคุณครูเพลงสอนภาษาอังกฤษครับครูเพลงสอนภาษาอังกฤษ นะก็นั่งอยู่ที่บ้านใช่ไหมคุณครูเพลงนั่งอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
อยู่ที่บ้านครับผมสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับอยู่ที่บ้านนะครับ นะคุณครูซาวจะรอหน้ามาไหมครับให้ดูหน้าไหมครับคุณครูซาวครับ ทางด้านของ TikTok ก็อาจจะมองภาพไม่ก็เห็นนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกท่านได้ ฟังไปเป็นเสียงก็แล้วกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มี ครูวลิสาอยู่นะครับครูวลิสาก็ยังอยู่ใช่ไหมครับอยู่ไหมครับครูวลิสาอยู่ที่บ้านไม่สามารถโชว์หน้าได้
อยู่ค่ะอยู่
อ่าอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อ่าไม่สะดวกโชว์หน้านะครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาอยู่สองคนนะเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
ครับ อ่าแล้วก็มีน้องกันกันกันนี้อยู่ไหมครับกัน อ่า นี่คุณครูซาวครับคุณครูซาวนี่เพิ่งออกช่องไปเมื่อวานนะครับเป็นไงบ้างคุณครูซาวดูช่องตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับรู้สึกน่ารักเหมือนเดิมฮะ
อ๋อครับน่ารักนะครับพูดของเรื่องตัวเองนะ
แพนเค้ก
ดีๆครับก็โชว์
ครับรู้สึกว่าโอเคครับผู้ปกครองแชร์อยู่ฮะแล้วก็ ก็จะฝึกพัฒนาพูดอีก ตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีผู้ปกครองเข้ามาหลายท่านกูกูเฟด้วยครับกูเฟอยู่ไหมครับ คุณกูเฟก็อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ อ่า TikTok ก็เข้ากันมาเยอะนะครับแล้วก็ Facebook ก็ดูกันไปอยู่นะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้ขออนุญาตที่จะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีรุ่นพี่อ่าโอเคขออนุญาตแนะนำรุ่นพี่จากประเทศญี่ปุ่นเลย นะ กูเฟอยู่นะครับรุ่นพี่อยู่จากประเทศญี่ปุ่นนะครับนะชื่อว่าพี่พี่แพนเค้กนะพี่แพนเค้กอ่าแนะนำพี่แพนเค้กนะครับ ปรบมือต้อนรับพี่แพนเค้กหน่อย พี่แพนเค้กเนี่ยนะครับก็เป็นนักเรียนยานากาวะอยู่ที่นี่ติดต่อกันเป็นเวลาสามปีผมเองยังจำได้ตอนนั้นเด็กเล็กๆนะครับอยู่ที่บ้านผมไปเยี่ยมที่บ้านแพนเค้กจำได้ไหม ผมที่บ้านพาชุดไปให้ถึงบ้าน นะ ไปรับตัวถึงบ้านเลยนะครับมีแม่อยู่ด้วยมีคุณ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 ย่าหรือคุณอะไรเนี่ยอยู่นะครับ นะจนกระทั่งบัดนี้แพนเค้กได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ ติดต่อกันเป็นเวลาสามปีตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ อยู่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ชั้นมมมสี่ในขณะนี้นะครับก็จะขึ้นมห้าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นพี่แพนเค้กเดี๋ยวก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราได้มีโอกาสรับทราบไปด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีรุ่นพี่นะครับนะพี่คิงอ่าพี่คิงอยู่จังหวัดชลบุรีครับพี่คิงครับนะโอเค พี่คิงนะครับอยู่ที่ยานากาวะสามปีค่อนข้างจะเป็นเด็กกิจกรรมหน่อย นะเดี๋ยวจะเล่าให้เขาฟังกันแล้วกันนะครับอาจจะเป็นครูอาจจะเสริมเติมแต่งไปด้วยก็ได้คิงนะครับ อ่ามีหลายช่องทางนะครับอ่า ครูชาวลองเปิด TikTok ไปด้วยในตัวนะครับจะได้แชร์ไปด้วยนะฮะอ่ะ ผมขออนุญาตที่จะแชร์หน้าจอเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสเห็น เรื่องราวของสาธิตยานากาวะหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่าโอเค ทุกคนเห็นหน้าจอไหมครับ ใน TikTok ค่อนข้างจะมีคนเยอะเหมือนกันนะอ่าโอเค หน้าจอตัวนี้นะครับ อยากจะทุกท่านเห็นนะครับว่าเราเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนที่ เอา
สร้างเด็กให้มีระเบียบวินัย
เอา
พัฒนาคนให้เคารพตนเองและให้เกียรติผู้อื่น
ครับ
ดูแลให้เขารับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนสาธิตยานากาวา โรงเรียนไทยสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม ทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ห้องเรียน เอส เอ็ม ที พี เสริมภาษาญี่ปุ่น plus ภาษาอังกฤษ และภาษาที่สอง น้อมนำศาสตร์พระราชา มาบูรณาการทุกสาระวิชา และโครงงาน พี บี แอล แบบ Active Learning บรรยากาศใต้ร่มจำปาทอง มังคุด และพืชพันธุ์นานาชนิด อากาศที่บริสุทธิ์ ระบบน้ำดื่มประจุลบเพื่อสุขภาพ เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ที่เปิดน้ำดื่มได้ทุกก๊อก ผลสัมฤทธิ์ผลสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติทุกสาระวิชา อันดับหนึ่งในโรงเรียนสังกัดสช จังหวัดนครศรีธรรมราช ติดต่อกันเป็นเวลา ห้า ปี จบการศึกษาสามารถเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาปลายประเทศญี่ปุ่น และโรงเรียนยอดนิยมได้ทั่วโลก
อ่าโอเคครับ ขออนุญาตที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องราวของตำนานยานากาวะหน่อยนะครับ เอ่อผมเองได้มีโอกาสรู้จักกับมิสเตอร์เคนโคกาซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนยานากาวะ High School นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นต้นกำเนิดของโรงเรียนสาธิตยานากาวะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ ยานากาวะที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นเมืองเมืองหนึ่งเมืองขนาดเล็กมีประชากรประมาณ สองหมื่น กว่าคนเองนะครับ ห่างจากจังหวัดฟุกุโอกะประมาณสักหกสิบกว่ากิโลเมตร นะครับ ถ้าเกิดท่านเดินทางจากประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมงครึ่งไปลงที่สนามบินฟุกุโอกะ แล้วก็นั่งรถต่อไปอีกนิดนึงนะครับ หรือถ้าเกิดนั่งรถไฟก็ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีก็ไปถึงเมืองยานากาวะ ที่นั่นเป็นแหล่งกำเนิดต้นกำเนิดของโรงเรียนสาธิตยานากาวะที่นครศรีธรรมราช นะครับมิสเตอร์เคนโคกาเป็นเจ้าของโรงเรียนสาธิตเป็นโรงเรียนยานากาวะที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นรุ่นที่สามของการบริหารจัดการ นะครับ คุณปู่เป็นคนสร้างโรงเรียนมาก่อนนะคุณพ่อมาบริหารจัดการต่อ แล้วก็ตัวเองก็ไปจบที่ประเทศอังกฤษ นะครับ แล้วก็ได้แนวความคิดต่างๆ เกี่ยวเรื่องของความเป็นนานาชาติก็เลยกลับมาสานต่อ นะครับ จนกระทั่งตอนนี้โรงเรียนประสบความสำเร็จอายุ แปดสิบ กว่าปีครับโรงเรียนเนี่ยนะฮะ เพราะความสำเร็จตรงนั้นก็ส่งต่อมายังนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มารู้จักกับผมเองก็มา เอ็ม โอ ยู กันนะฮะ แล้วก็มีการสร้างเด็กไทยกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรามีการเปิดโรงเรียนสาธิตยานากาวะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เหตุผลที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแน่นอนนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตัวกับผมเอง นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ เป็นบ้านของผมในบริเวณนี้เองนะครับที่นครศรีธรรมราชอยู่ในสวนมังคุดนี่แหละครับ นะไม่ต้องซื้อที่ไม่ต้องไปเที่ยวอะไรต่างๆมากมายและตัวเองก็ได้มีโอกาสอยู่แล้วก็ดูแลได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ประการที่สองนครศรีธรรมราชมีความสัมพันธ์กับประเทศญี่ปุ่นติดต่อกันมาเป็นเวลาหกร้อยกว่าปีตั้งแต่สมัยโน้นนะครับถ้าเกิดนับนายยามาดะนางามาสะหรือออกยาเสนาพิมุกนะครับที่มาเป็นเจ้าเมืองที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็เมื่อสี่ร้อยปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างนครกับญี่ปุ่นนั้นก็เป็นเวลานานเลยทีเดียวนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลคนใดที่สามารถที่จะมาตั้งโรงเรียนญี่ปุ่นในประเทศไทยได้ นะครับอันนี้ก็เป็นตำนานของการ ก่อตั้ง โรงเรียนสาธิตยานากาวะนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอ่ะต่อไปครับ ทีนี้เนื่องจากว่าจากการที่มีแรงบันดาลใจในการมาตั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนี่นะครับท่านทั้งหลายครับเราก็ มีการตั้งที่นครศรีธรรมราชนะครับแคมปัสที่สองแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี นะที่เกาะสมุยเป็นคณะของการท่องเที่ยวนานาชาติ นะครับมีอาคารอยู่หลังหนึ่งแล้วก็ไป ยึดหัวหาที่นั่นเกิดเปิดเป็นแคมปัสไม่ใช่เป็นแคมปัสแล้วครับเป็นสถานที่ในการติดต่อสื่อสารที่เกาะสมุยเป็นแห่งที่สอง นะครับหลังจากนั้นก็ต่อยอดไปยังประเทศเวียดนามนะครับมีสำนักงานอยู่ที่ประเทศเวียดนามด้วยนะครับเป็นสำนักงานยานากาวะเพื่อต่อสื่อสาร ให้นักเรียนเวียดนามไปเรียนต่อที่ยานากาวะประเทศญี่ปุ่น นอกจากนั้นแล้วนี่นะครับก็ยังมีอยู่ที่ลาว มีสำนักงานที่ประเทศลาว ประเทศอินโดนีเซีย นะประเทศจีน นะแล้วก็ลอนดอน นะแล้วก็เกาหลี มีที่พม่านะฮะ มีที่นิวยอร์กนะมีที่มาเลเซีย นะมีมองโกลูนะครับอิตาลีและก็ไต้หวัน นะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนมัธยมตอนปลายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแต่ มีเครือข่ายโยงใย นะครับไปทั้งโลกทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก นี่คือแหล่งกำเนิดจุดกำเนิดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เอง นะครับทำให้โรงเรียนยานากาวะเนี่ยขยายเครือข่ายไป กว่าสิบประเทศแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นคือหมายนักเรียนต่างชาติที่อยู่ละแวกแถวนั้นก็เดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นกันเขาถือว่าเป็นการเข้าห้องเรียนนานาชาตินะครับใน ยานากาวะที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับก็ถือว่านักเรียนของเราเวลาไปก็ไปเรียนแผนกนานาชาติอยู่ที่นั่น นี่คือเครือข่ายโยงใยเขาเรียกว่ายานากาวะโกลบอลกักเวนโคโซ ถือเป็นการ ผลักดันขับเคลื่อนให้ชาวโลกไปเรียนที่เมืองยานากาวะ นะฮะ ทีนี้พอหลังจากที่เดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วท่านจะเห็นภาพภาพนี้อยู่เป็นประจำเวลามาที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ ลูกๆก็คงจะเห็นภาพนี้ประจำ นะเป็นภาพที่เราดีไซน์ออกมาให้เห็นว่าเราใช้ยานากาวะโมเดลอยู่ตรงกลางตรงนี้ในการที่จะเชื่อมโยงระหว่าง ฟุกุโอกะกับจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็หมายความว่าเราสร้างเด็กสร้างพลเมืองสร้างเด็กที่มีแนวความคิดให้อภัยมีเจตนคติที่ดีนะครับนะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับเด็กที่มีความพยายามอดทน นะมีความการต่อสู้ชีวิตนะเด็กที่มีการเจริญเติบโตตามขั้นบันได นะเด็กที่มีความกระตือรือร้นเด็กที่มีความใส่ใจในการกระทำในทุกมิติ นะครับแล้วก็ออกมาเป็นผลสำฤทธิ์เด็กเหล่านี้เป็นเข็มทิศชีวิตที่เห็นว่ามันเกิดที่สตาร์ทเริ่มต้นที่เมืองยานากาวะ ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ส่งต่อมายังประเทศไทยนะครับเป็นเข็มทิศชีวิตตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ยอดพระธาตุนะเขาเรียกว่าเจดีย์ลายหรือเป็นยอดพระธาตุทั้งหมดสิบสองยอด นั่นก็หมายความว่าเปรียบเสมือนกับเป็นอะไรล่ะนะครับนะเมืองสิบสองนักษัตริย์ นะฮะโดยมีอยู่ตรงกลางตัว A เป็นตัวใหญ่มาจาก สี่ เอ นี่ยานากาวะ นะมาจาก Attitude ตัวนี้เป็นการปรับทัศนคติ นะครับหลังจากนั้นก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นก็มีธงไทยธงญี่ปุ่นอยู่ตรงกลาง นะครับนอกจากนั้นก็จะมีคลื่นสมองขับเคลื่อนช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันสนับสนุนภายใต้ลำแสงอาทิตย์อุทัยนะมีสีทองผ่องอำไพกับสีเขียวที่มีความเหนียวซับสดใสเริ่มนะครับอันนี้ก็เป็นตัวกลางในการที่จะ วางผังในการเชื่อมโยงไปยังนครศรีธรรมราชและก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นามจานากาวะโมเดลนะครับ ทีมงานของเราเนี่ยครับที่เป็นทีมงานที่ภาพเก่านะฮะก็จะมีผู้ในการโรงเรียนชื่อคุณณรงค์สุทธิภักดี นะอดีตผู้ในการโรงเรียนสามัคคยารามอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ร่อนพิบูลนี่แหละครับ นะและมีท่านรองสมทรงฝั่งทรงจิตนะครับซึ่งเป็นรองผู้ในการทางด้านวิชาการจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของนครศรีธรรมราชมีญี่ปุ่นมาคอยดูแลมีผมคอยเป็นผู้กำกับดูและก็มีมิสเตอร์เคนโกก้าอยู่ตรงกลางแล้วก็มีทีมงาน คณาจารย์ที่เป็นวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ นะวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนนี่คือทีมงานที่มีความพร้อม นะฮะ นอกจากนั้นแล้วอยากให้ครูอ้ออธิบายตรงนี้หน่อยครับครูอ้อยังอยู่ไหมครับ ตรงนี้แนวความคิดในการสั่งในการสอนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทำไมถึงมีภาพนี้ขึ้นมาเป็นอย่างไรอธิบายให้เห็นหน่อยครับว่าเมื่อลูกท่านเข้ามาอยู่ที่สาธิตยานากาวะแล้วเนี่ย จะได้รับสิ่งนี้ออกไประยะเวลาสามปีลูกท่านจะเป็นเขาเรียกว่าโปรเซสตัวเนี้ยที่เข้าไปในตัวเนื้อหาสาระของตัวเด็กเนี่ย แล้วออกมาเป็นเด็กอย่างไรบ้างเชิญครูอ้อหน่อยครับเชิญเลยครับ เห็นไหม ครูอ้อเปิดเปิดไมโครโฟนหน่อยครูอ้อครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เปิด full screen แป๊บนึงนะคะ
นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวในการขับเคลื่อนนะครับซึ่งก็ถือว่า
Share screen
เมื่อลูกท่านมาอยู่ในสาธิตยานากาวะแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากฟังตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีผลผลิตของเราสองคนนี่แหละครับที่จะต้องมาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ปกครองได้รับทราบนะครับ เชิญคุณครูอ้อเลยครับมองเห็นหรือยังคะ
อ่า ยังไม่เห็นหน้าจอแชร์ค่ะแป๊บนึง
หือ
หน้าหน้าจอที่ดรแชร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ดรแชร์หน้าจออยู่ป่ะคะ
แชร์อยู่ครับมองเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ แพนเค้กเห็นหน้าจอไหมลูก
โอเค
อ่าเห็นเห็นครับ
ครูอ้อจะพยายามมองแล้วกันนะคะ เพราะว่ามัน มันเท่าน้อยมากแป๊บนึงค่ะ
อุ้ย หน้าจอใหญ่โตมโหฬารนะครับ
ไม่ไม่ไม่มันมันขึ้นที่ของครูอ้อหน้าจอเท่าน้อยค่ะแป๊บนึงค่ะ
อ่าโอเคโอเคเอา
โอเคค่ะ
ครับ
ก็อันนี้นะคะก็คือเราอาศัยจุดเริ่มต้นเนี่ย เอ่อเรียกว่าบนสุดเลยเข้าเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะคะ ก็เป็นหลักการของรัชกาลที่เก้านะคะว่า เราต้องเริ่มจากการเข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะเข้าถึงแล้วถึงจะพัฒนาได้นะคะ ทีนี้เวลาเราใช้หลักการนี้เนี่ยเราก็จะใช้กับในการไปจับทุกอย่างนะคะ ก็คือการเข้าใจตัวเองก็คือหมายความว่าคุณครูเองเนี่ยก็จะต้องเริ่มจากที่เข้าใจตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าคุณครูเองเนี่ยมีความรู้มีความสามารถนะคะ มีจุดเด่นอย่างไรนะคะ ในการที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาเด็กๆได้ รวมทั้งเข้าใจตัวเองด้วยว่าเราเองเนี่ย ยังต้องมีการคอนเนคกับคนอื่นอย่างไร ยังต้องพัฒนาในส่วนไหนนะคะ อันนี้ในส่วนของคุณครู เรื่องสาระวิชาเนี่ยเป็นความจำเป็นมากที่คุณครูเองก็จะต้องเข้าใจในสาระวิชาที่ตัวเองสอนเนี่ยอย่างถ่องแท้นะคะ เข้าใจหลักสูตรนะคะ เข้าใจว่าสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้น สมรรถนะที่จะเกิดขึ้นในเด็กเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้ เพื่อจะ เข้าถึงตัวเอง และสามารถที่จะนำมาพัฒนาเป็นกระบวนการเรียนการสอนการจัดการการเรียนรู้ได้นะคะ และนำไปพัฒนานักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้นะคะ เราก็จะ ทำอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจตนเองเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีความถนัดมีความชอบด้านไหนนะคะ เมื่อเขาไปจับกับสาระวิชาหรือว่าทักษะหรือสมรรถนะที่เราเนี่ยได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้นะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะสามารถจะ นำไปต่อยอดไปพัฒนาตัวเองได้นะคะ ซึ่ง สาระวิชาหลักๆที่เราใช้เป็นเครื่องมือนะคะ ก็คือเราจะใช้ จำนวนทั้งหมดเนี่ย ห้าหกวิชาหลักเนี่ยนะคะที่จะเป็นการใช้ในการขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ไอ ซี ที คอมพิวเตอร์นะคะภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาที่สำคัญที่เป็นแบบความโดดเด่นของโรงเรียนเราเลยก็คือทักษะชีวิตและโครงงานนะคะก็คือเรื่องของการเรียน พี บี แอล ทีนี้ถามว่าวิชาแห่งสุนทรียภาพและความรอบรู้เนี่ยหายไปไหนในโครงสร้างนี้วิชาเหล่านั้นเนี่ยเป็นวิชาเติมเต็มความเป็นมนุษย์นะคะก็คือได้แก่วิชาภาษาไทยซึ่งเป็นเครื่องมือในการที่จะเข้าถึงแหล่งความรู้เพราะเราก็ยังเรียนอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็วิชาสังคมเนี่ยก็คือการเข้าใจโลกอันนี้ยังต้องมีอยู่นะคะเป็นเครื่องมือแห่งความเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็สำคัญเลยขาดไม่ได้อีกสามวิชานะคะ